สวัสดีครั้งครับ ท่านสมาชิก YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ เที่ยงแล้วนะครับ เกือบเที่ยงวันที่ 6 นะ คลิปก่อนหน้านี้ผมลง แต้ม110หน่วย แต้ม10หน่วยไปให้นะฮะ โดยเข้าใจว่า ได้ลงเลขปักหลักให้แล้ว ที่จริงเลขปักหลักใน YouTube ยังไม่ได้ทำเลย ผมย้อนไปดูพอไปอ่านคอมเมนต์จึงได้รู้ว่าเอ๊ะ มีคนขอปักหลักเข้ามานะครับ110หน่วยเข้ามา ก็ไปย้อนไปดูเอายังไม่ได้ทำนี่นา ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ มีผู้ใช้นามว่านกนกบอกขอ ปักหลักนะฮะ110หน่วย ผมก็เลยย้อนไปดูอ้าวนึกว่าเข้าใจว่าทำไปแล้วที่จริงทำไปผมโพสต์ไปในกลุ่มสมาชิก VIP นะในกลุ่ม Facebook นะครับ ทำไปแล้ว ก็เข้าใจว่า <coughs> เข้าใจเอาเองว่า ได้ทำไป YouTube ไปให้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำสรุปแล้วยังไม่ได้ทำ ก็ทำให้ตอนนี้เลยนะครับ เลขปักหลักงวดก่อนหน้านั้นนะผิดทั้งหมดทั้ง3หลัก แต่งวดที่ผ่านมาที่ออก258เนี่ยงวดวันที่1ธันวาเนี่ย มันก็เข้าทั้ง3หลักเลยนะ ครับ ก่อนจะไปเลขปักหลักนะผมอยากจะให้ดู ผมได้ตรวจสอบชุดโต๊ดไว้ ผมให้ดูในปีเดียวคือปี64นะ ให้ดูในปี63ด้วยนะผมได้ตรวจสอบในปี63แล้วเนี่ยไอชุดโต๊ดที่ว่าผมปฏิวัติแล้วเนี่ย ในปี63เนี่ยมันมี21งวดใช่ไหม โควิดระบาดนะ มันผิดไป2งวดนะฮะ จำนวนตัวเลขนี้คือจำนวนชุดนะจำนวนชุด มันก็จะมี70ชุดขึ้นไปนะ ตั้งแต่63ถึง74 70สูงสุดนะ82ชุดนะมีอยู่งวดถึง82ชุด แล้วก็78ชุดนี้นะ ก็ปี63นี่21งวด โต๊ดที่บอกว่าผมปฏิวัติแล้วเนี่ยนะ ปฏิวัติวิธีการทำเนี่ย มันถูกถึง19งวดนะ ที่จริงกับผมถ่อมตนเองว่ามันเอา65ขึ้นไปแต่อันนี้ถูกเปอร์เซ็นต์สูงนะ อย่างปี64นี่ก็ถูก ผิดไป6งวดนะผิดไป6งวดก็ถูก มันมี22งวดไปแล้วนะ งวดที่แล้วก็258ที่ทำให้ดูนะก็มี77ชุดนะก็ถูกนะ ถูกก็ผิดไป6งวดนะครับก็ถูกไปมันมี22ก็ถูก16นะ ถูก16นะ จาก22นะ ก็ยังเหลืออีก2งวดนะฮะครบ24งวด ก็ อันนี้ก็คือการตรวจสอบ ชุดโต๊ดแนวปฏิวัติแล้วนะฮะปฏิวัติวิธีการทำนะครับ ก็ถือว่ายังมากอยู่นะฮะ ก็ได้เรียนให้ทราบแล้วว่ามันมากตัวหน่อยแต่โอกาสถูกสูงนะครับ คือพูดง่ายๆนะ เอา 65% ขึ้นไป 70% ขึ้นไปดีกว่านะถูก ก็ลองติดตาม2งวดดูเนี่ยฮะ ถ้าใครติดตามแล้วเห็นว่ามันโอเคนะก็จะสมัครหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็เอาให้ดูปักหลักนะฮะ ปักหลักงวดวันที่1ธันวา ที่ผ่านมานะงวดวันที่16พฤศจิกายนนี่หลุดหมด หลุดทั้ง3หลักนะฮะ ปักหลักร้อยงวดวันที่16ธันวา ขาด0กับ9นะฮะ ขาด0กับ9งวดนี้ที่ว่าผิดเนี่ยหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยงวดที่ผ่านมา258ถูกทุกหลักเหมือนกันนะฮะถูกทุกหลักแต้มก็ถูกนะ อันนี้งวดวันที่16ธันวาก็คืองวด164เนี่ย ก็คือหลักร้อยไม่มี0กับ9นะครับ หลักร้อยไม่มี0กับ9หลักร้อยนี่ผิดมางวดเดียวนะเพิ่งผิดงวดเดียวนะครับ ผิดงวดนี้งวดเดียวนะครับ ส่วนหลัก10นี่ผิดมา5งวดนะเดิม14งวดมาผิดงวด 162นะฮะงวด <coughs> 16พฤศจิกายนนะ ผิดเป็นงวดที่5แล้วก็หลักหน่วยก็ผิดมางวดที่1นะ ก็งวดที่แล้วก็เดินอีกนะ อันนี้หลัก10งวดวันที่16ธันวาที่จะถึงนี้ไม่มี1กับ5นะ ไม่มี1กับ5ส่วนจะเอาอยู่หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนขอมาก็จัดให้นะ หลักหน่วยไม่มี5กับ9ไม่มี5กับ9ดังนั้นหลักร้อยกับหลักหน่วยไม่น่ามี9หลัก10กับหลักหน่วยไม่น่ามี5นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันซ้ำกันนะ โอเคนะครับก็เลขปักหลักก็ต้องขออภัยเข้าใจว่าลงให้แล้วนะ ผ่านคอมเมนต์ถึงได้รู้นะYouTube ของบางท่านเขาบล็อกไม่ให้คอมเมนต์นะฮะเพราะบางคนคอมเมนต์ไม่สุภาพนะ แต่ของผมนี่ให้คอมเมนต์ได้นะฮะ คอมเมนต์มาได้ เพื่อจะได้รู้ว่าใครดูใครไม่ดูหรือมีความคิดอย่างไรนะ ก็เวลาแสดงความคิดก็ขอให้สุภาพหน่อยแล้วกันนะครับ โปรดเข้าใจว่าด้วยความหวังดีนะครับ ไม่ได้หวังร้ายต่อใครเลยถ้าท่านเห็นว่ามันไม่ดีไม่ถูกใจเราก็อย่าไปใช้มันนะอย่าไปเล่นก็แค่นั้นนะฮะ ท่านก็ดูผ่านๆไปหรือจะไม่ดูต่อไปก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้มันอยู่กับตัวท่านเองแหละครับ ไม่ใช่พอดูแล้วก็เข้ามาด่ามาว่า คนที่เขาให้ นะครับ แสดงความคิดเห็นแบบ ไม่สุภาพนะ ที่จริง YouTube เขาก็แนะนำว่าโปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ ถ้าจะแสดงความคิดเห็นก็ขอให้ไปเชิงสร้างสรรค์หน่อยนะครับ บางคนก็ แสดงมารยาทออกมาไม่ดีนะ แต่น้อยนะครับของผมไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอนะ แต่ของคนอื่นเนี่ยก็เจอ โอเคนะครับ เลขปักหลักขออภัยเป็นครั้งสุดท้ายว่าเข้าใจว่าทำไปแล้ว แต่ที่ทำไปแล้วนะทำให้สมาชิกดวงมหาลาภนะครับใน Facebook ก็เมื่อกี้เขาไปอ่านคอมเมนต์จึงได้รู้แล้วไปตรวจสอบดูเอายังไม่ได้ทำนี่นะ <laughs> ทำแต้มไปแล้วพอมีคนถอนแต้มมาเข้าใจว่าที่ขอแต้มมาเข้าใจว่าเอาไปตัดชุดโต๊ดมากกว่านะ โอเคนะครับก็ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับ